สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel กินจุ๊บจิ๊บค่ะ พบกับแต้วในช่วงลองชิมค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาก็อยากจะกินแบบอะไรที่มันแซ่บๆ อะไรที่มันเป็นแบบ รสชาตินัวๆแบบเอออยากจะกินเปรี้ยวอยากจะกินเผ็ดแบบเออแล้วก็อยากจะกินแบบทั้งไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นแบบ โอ๊ยมันหลายอย่างอะคือความอยากแบบไม่รู้สิมันอยากจะกินน่ะคืออยากจะกินส้มตำซึ่งในส้มตำแต้วอยากจะให้ใส่ปูม้าใส่อะไรที่มันเป็นแบบ หลายๆอย่างอะเออตอบสนองความอยากกินของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยโทรโทรแน่ๆเราจะต้องโทรโทรหาร้านนี้ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ จะได้กินของอร่อยรอนิดหนึ่งอืม
ทุกคน ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าหมดแล้วอะ ปลาหมึก เขามีใส่หมูยอ คือกุ้ง
กุ้ง
หอย ปูม้า
อืม แซ่บมากเลยอะอืมตายแล้ว
มากเลยอ่ะอืมตายแล้ว
อื
불타 오르네.
ม ประมาณ ปูม้ามันสด โคตรฟินอะ
โคตรฟินอ่ะ
ร้านแซ่บปากเปิด by จุ๋มจะอยู่ในซอยท่าอิฐ เข้าจากปากซอยมาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มีที่จอดรถค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง ถ้าคนที่เดินทางมาจากบางใหญ่ให้สังเกตแยกบางพลู ถัดจากแยกบางพลูมาหนึ่งแยกก็จะเป็นแยกท่าอิฐ หรือว่าให้สังเกตสถานีรถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมาได้เลย ถ้าใครมาจากเส้นรัตนาธิเบศร์ลงสะพานพระนั่งเกล้ามาก็สังเกตแยกท่าอิฐ ออกทางซ้ายมือเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงใต้สะพานนะคะ เลี้ยวเข้าซอยท่าอิฐมาได้เลย
เมนูของของทางร้านที่ เกือบเกือบพูดได้กับทุกโต๊ะเลยก็คือยำแซลมอนแต่เป็นยำแซลมอนที่ต้องใส่ปลาร้า ว่าน้ำปลาร้าเราเนี่ยน่า เรามั่นใจว่าเราเราซื้อ จากหัวเชื้อที่เข้มข้นมาแล้วเรามาปรุงแต่งรสชาติก็เป็นของทางร้านเองเลย เพราะว่าก่อนที่เราเราจะมีการเปิดร้านเนี่ยเราก็ซื้อมาหลากหลาย อ่าอีกอย่างนึงคือน้ำเชื่อม ใช้สำหรับใส่ยำและส้มตำเนี่ย ที่จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ซื้อส่วนที่ มันเป็นช่วงคอหมูจริงๆ
อ๋อ
ที่เราต้มไว้อย่างเงี้ยคือหมายความว่าเรา มันมันเป็นอะไรได้ไวถ้าลูกค้ารอนานเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราต้องมัวมัวต้มอยู่
อ๋อ
กว่ามันมันจะจะเปื่อยนิดนึงอย่างเงี้ย
เพราะมันมีความรู้สึกว่าพอเคี้ยวปุ๊บมันเป็นแบบละลายใช่ละลายในปาก
มันนุ่ม อ่าใช่ก็พยายามทำว่า
Oh no.
ทำยังไงดีเนาะแล้ว ลูกค้าทานแล้ว มันมันเคี้ยวง่าย แซลมอนสด ไม่ได้เป็นแซลมอนฟริต
ร้านแซ่บปากเปิด by จุ๋ม จะเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะอยู่ทุกวันจันทร์ สัปดาห์ที่สอง แล้วก็สัปดาห์ที่สี่ของเดือน นอกจากจะมียำปลาแซลมอนที่เด็ดแล้ว ยังมียำปลากรอบ ยำไส้กรอก ยำหมูยอ ยำปูจืด และยำไข่แดงเค็ม และก็มีเมนูต่างๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจอยากจะมาลองชิม ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ แปด สอง หรือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องกินจุ๊บจิ๊บด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
Okay.